โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาการอ่านสะกดคำโดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้บันไดสี่ขั้นร่วมกับแอปพลิเคชัน โรงเรียนบ้านบึงหมอก สปป ศรีสะเกษ เขตสอง โรงเรียนบ้านบึงหมอกมีวิธีการขับเคลื่อนตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาการอ่านสะกดคำโดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้บันไดสี่ขั้นร่วมกับแอปพลิเคชัน วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง Plan วางแผน สอง Do ขั้นดำเนินการ สาม เช็คขั้นตรวจสอบ สี่ Action ขั้นปรับปรุง Plan ขั้นวางแผน การประชุมวางแผนดำเนินการ โรงเรียนมีการประชุมวางแผนดำเนินการจัดการกิจกรรมตามโครงการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดกิจกรรม Do ขั้นดำเนินการ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล แยกแยะผู้เรียนเพื่อหาความแตกต่างเป็นรายบุคคล หนึ่ง กิจกรรมบัตรคำฝึกสะกดคำ
เทคนิคเรียงลำดับการอ่านตามสี วิธีสอนฝึกสะกดคำได้ง่าย คุณแม่ก็สอนลูกได้ หนึ่ง สีน้ำเงิน หมายถึง พยัญชนะต้นให้อ่านลำดับแรกสุด สอง สีแดง หมายถึง สระให้อ่านลำดับที่สอง สาม สีเขียว หมายถึง ตัวสะกด อ่านเป็นลำดับที่สาม และ สี่ สีดำ หมายถึง วรรณยุกต์ ให้อ่านลำดับสุดท้าย มาดูตัวอย่างกัน เช่น คำว่า ช้าง อ่านว่า ชอ อา งอ ช้าง ไม้โท ช้าง คำว่า ฉิง อ่านว่า ชอ อิ งอ ฉิง ไม้เอก ฉิง ลองมาดูตัวอย่างคำที่ยากขึ้นอีกนิด เช่น คำว่า กล้วย อ่านว่า กอ ลอ อัว ยอ กลวย ไม้โท กล้วย คำว่า ทหาร อ่านว่า ทอ หอ อา รอ ทหาร นอกจากนี้ บัตรฝึกสะกดคำยังใช้สอนเรื่องพยัญชนะต้น สระเสียงสั้นเสียงยาวได้อีกด้วย
สอง กิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียน คุณครูนำเข้าสู่บทเรียนด้วยการกระตุ้นการเรียนจากสื่อแอปพลิเคชัน อาทิเช่น ท่องมาตราตัวสะกด แจกรูปสะกดคำ สาม กิจกรรมการอ่านสะกดคำ โดยการใช้สื่อแอปพลิเคชันช่วยสอน คุณครูมีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อการสอนเข้ามาช่วย เพื่อไม่ให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่ายและยังสามารถกระตุ้นการเรียนเพิ่มมากยิ่งขึ้น มีสีสัน เสียง แสงที่กระตุ้นตลอดเวลาในชั้นเรียนช่วยเสริมบรรยากาศในชั้นเรียนดียิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาทบทวนการแจกลูกสะกดคำกันนะคะ คนเก่งพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยนะคะ ช้าง คำว่าช้าง มาจากชอช้าง ผสมกับสระอา งองู และไม้โท สะกดว่า ชอ อา งอ ช้าง ไม้โท อ่านว่า ช้าง เพื่อน คำว่าเพื่อน มาจาก พอพาน ผสมกับสระเอือ นอหนู และไม้เอก สะกดว่า พอ เอือ นอ เพื่อน ไม้เอก อ่านว่า เพื่อน
สี่ เช็คขั้นตรวจสอบ นำผลการทดสอบมาวิเคราะห์และประเมินผล รวมทั้งติดตามผลทั้งก่อนดำเนินการโครงการ ระหว่างดำเนินโครงการ และหลังดำเนินโครงการ Action ขั้นปรับปรุง สอนซ่อมเสริม เพื่อฝึกทบทวนและพัฒนาในการเรียนการสอนขั้นต่อไป ผลงานที่น่าภาคภูมิใจ ผลคะแนน อาร์ ที สูงกว่าระดับประเทศ ค่าเฉลี่ย แปดสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์